ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะฮาวายก็ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมมายืนคุยกับ บรรยากาศของน้ำตกตรงนี้นะท่านผู้ชม คือมันร่มแล้วก็วันนี้นะคะ อากาศไม่ได้แบบโอ้โห ฮาวายก็บ่นเรื่องอากาศทุกวันท่านผู้ชมนะ ก็เป็นคนขี้บ่นเหมือนกันนะฮาวายก็อยากจะมาคุยเรื่องนะคะ คนเราเนี่ยนะคะท่านผู้ชม จิตใจเป็นบุญนะคะ ก็คือเป็นบุญไม่ต้องสร้างนะคะ อันนี้นะคะฮาวายขออธิบายคำจำกัดความนะฮาวายก็เกิดมาหลายหนแล้วท่านผู้ชม คนเราเนี่ยนะคะ เกิดมาได้จิตใจเป็นบุญนะท่านผู้ชมไม่ต้องสร้างสรรค์ ไม่ต้องมาบิ้วให้ตัวเองเป็นบุญนะคะ ไม่ว่าจะหน้าตาสะสวยหรือหน้าตาหล่อแค่ไหนรูปลักษณ์คุณจะเป็นยังไง จิตใจคือคุณเป็นบุญก็คือเป็นบุญท่านผู้ชม ถ้าจิตมันไม่เป็นบุญมันก็ไม่เป็นบุญเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ฮาวายจะมาว่าด้วยเรื่องถึง บุญที่เราจะได้รับนะคะว่าสิ่งที่มันเป็นนกลไกง่ายๆเท่านั้นเองท่านผู้ชม การที่เราจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งท่านผู้ชมนะ แล้วใจไม่เป็นบุญอะ เลิกทำเถอะค่ะ เพราะว่าคุณจะไม่มีความสุขในชีวิตนะคะ แล้วก็คนที่ได้รับการช่วยเหลือกับคนที่ใจบาปเนี่ย มันก็ ไม่ได้ ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะคะท่านผู้ชม ฮาวายขอยกตัวอย่างนะคะถ้าเผื่อว่า คนคนหนึ่งนะคะ อยากจะมีจิตใจเป็นบุญ อยากจะเปลี่ยนตัวเองนะคะแล้วก็ไปดูแล คนหลายๆคน อาจจะดู volunteer ที่นี่จะมี volunteer มากมายท่านผู้ชม ก็จะมีทั้งดูแลคนแก่ แล้วก็ทำกับข้าวให้กับ homeless หรือว่าอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม ถ้าเผื่อว่าเราเข้าไปทำกับข้าวให้ homeless ท่านผู้ชม เข้าไปแล้วก็ไปด่า homeless นะ ไปด่าถึงจะด่าในใจด่าด้วยสายตาอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม การที่คุณเข้าไปช่วยเหลือเป็น volunteer อะไรก็ตามเนี่ยนะ คุณไม่ได้ประโยชน์อะไรกับจิตใจตัวเองแล้วเนี่ยมันทำให้จิตใจตัวเองอะเสื่อมลงไปทุกวันด้วย การช่วยเหลือใครต้องช่วยเหลือด้วยใจท่านผู้ชม ถ้าช่วยเหลือด้วยผลประโยชน์อะไปไม่รอดสักรายหนึ่งนะคะ แล้วถ้าคนที่มีจิตใจบุญจริงๆท่านผู้ชม เวลาเขาทำอะไรนะคะเขาจะยิ้มอย่างมีความสุข เราจะเห็นจากสายตานะคะ สายตาและการกระทำและคำพูดเนี่ยมันจะบอกหมดเลย ว่าเป็นคนยังไงท่านผู้ชม ต่อให้แกล้งเป็นคนใจบุญแค่ไหนอ่ะสายตาคุณมันออกมาอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม ฮาวายก็ไปช่วยคนหลายๆคนนะคะ ไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์อะไร แล้วก็ ฮาวายอยากจะไป เห็นขบวนการของ government ต่างๆท่านผู้ชม เวลาเขา มาดูแล homeless อะไรแบบนี้อาหารเขาทำกันยังไงเสิร์ฟกันยังไงนะคะแล้วก็ เขามีจิตใจกันยังไงแต่ว่าฮาวายเห็นนะ 99% นะฮาวายไม่ขอให้อะไร 100% ท่านผู้ชมเพราะว่า ถ้าเผื่อว่ามันมีความผิดหวังมามันรู้สึกว่าเราเสียความรู้สึกนะแต่ว่าฮาวายจะให้ 99% คนที่ไปเนี่ยนะ ไม่มีผลประโยชน์ แล้วก็ไปด้วยใจไปช่วยจริงๆแล้วก็ ทุกอย่างเลยนะคะรัฐบาล เป็นคนที่ช่วยเหลือนะ หลายๆคนอาจจะเสนอแง่มุมของอเมริกาแตกต่างกว่าที่ฮาวายเห็นทุกที่ในโลกใบนี้ท่านผู้ชมเราก็ต้องเปิดโลกทัศน์เปิด หัวเปิดสมองให้เรามันโล่งไปนะไม่ใช่ว่าจะไปติประเทศเขาอะไรอย่างเดียวท่านผู้ชมเพราะว่า ประเทศนี้มีคนติเยอะแล้วนะคะมีคนทำคอนเทนต์เพื่อยอดวิวอะไรเยอะแล้ว ฮาวายก็จะขอเป็น สิ่งที่ฮาวายเจอมากับตัวก็แล้วกันค่ะท่านผู้ชมซึ่ง ไม่ได้มีการสรรสร้างนะเราเห็นจากประสบการณ์จริงนะคะว่าประเทศนี้ท่านผู้ชมถ้าคนทำงานน่ะเขาได้เงินก็เห็นเงินจริงๆแล้วถ้าทำ volunteer นะคะจิตใจไม่ดีจริงๆทำไม่ได้หรอกท่านผู้ชมเพราะว่าการที่ เราจะช่วยเหลือใครนะคะการที่เราจะทำ volunteer อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะถ้าจิตใจไม่เป็นบุญนะคะมันทำไม่ได้นานหรอกค่ะ มันก็จะต้องถูกพิจารณาอะไรก็ว่าไปนะให้เชิญไปพักผ่อนอะไรก็ว่าไปท่านผู้ชม สำหรับฮาวายนะคะที่จะมาพูดเนี่ยนะคะท่านผู้ชม มีความรู้สึก ส่วนตัว กับคนบางกลุ่มท่านผู้ชม ถ้าคุณทำอะไรแล้วคุณไม่มีความสุขไม่ต้องทำนะคะช่วยเหลือคนแล้วรู้สึกว่าลำบากใจไม่ต้องทำช่วยเหลือคนแล้วขาดทุนไม่ต้องทำค่ะคนที่จะช่วยเหลือคนได้นะใจเป็นบุญนะคะแล้วก็เรามีมือทั้งสองข้างมีมันสมองแล้วก็มีทุนที่จะช่วยได้ท่านผู้ชมถ้าทุนไม่พอช่วยไม่ได้ตัวเองยังลำบากอยู่ไม่ต้องช่วยใครหรอกค่ะยังไงก็ไม่ได้บุญหรอกคุณ เอาแบบช่วยแบบสายชิลอะ ดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ ไม่เดือดร้อนตัวเองแล้วก็ไม่เดือดร้อนคนรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะ ทำไปเถอะค่ะทำบุญไป แต่ถ้าทำบุญแล้วใจบาปอย่าทำเลยท่านผู้ชมเสียดายไปทำอย่างอื่นเถอะอยากทำอะไรก็ไปทำนะคะ วันนี้ฮาวายก็เหมือนเดิมนะมาบ่นอีกแล้วนะรู้สึกเวลาเห็นอะไรแล้วมันไม่มีความสุขอะ เวลาเห็นอะไรแล้วมันไม่ใช่อะท่านผู้ชม อันนี้มันก็เป็นการระบายอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ฮาวายคิดว่าคงจะมีคนเหมือนฮาวายนะที่คิดในแบบเดียวกันนะไม่มากก็น้อยท่านผู้ชม ไม่ต้อง 100% หรอกค่ะเหมือนที่ฮาวายบอกนะ แค่ 50% ฮาวายก็ดีใจแล้วค่ะวันนี้ฮาวายก็ขอตัวก่อนนะคะท่านผู้ชมโอ้โหมาดูเป็ดมาดูอะไรเนี่ยจะไปหาเบิร์กซี่หน่อยนึงวันนี้ลงมาช้านิดนึงท่านผู้ชมนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเจ็บคออีกแล้วท่านผู้ชมขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรักจิตใจจะได้สบายท่านผู้ชม แล้วก็คนไหนที่มีจิตใจเป็นบุญช่วยเหลือคน ด้วยใจเป็นบุญจริงๆฮาวายก็จะขอเสริมสร้างนะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้บุคคลทุกคนนะคะที่มีใจเป็นบุญจริงๆมีความสุขในชีวิตตลอดไปหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จ ในทุกความหวังในทุกความฝันที่อยากจะเป็นนะคะโดยไม่ต้องรอนานท่านผู้ชมฮาวายไปแล้วสวัสดีค่ะ บางทีก็เหนื่อยนะบางทีเห็นคนแกล้งเป็นคนใจบุญน่ะ แต่เรามองเห็น และหลายคนก็มองเห็นด้วย ไม่ใช่ฮาวายคนเดียว ขอให้โลกสงบสุขค่ะ เป็ดเธอ วันนี้สบายเนอะไม่ร้อนเนอะเธอเนอะฉันก็ดีใจกับพวกเธอด้วยเนี่ยวันนี้ลมเย็นจังเลยอะชอบจริงๆเลยวันนี้เราก็มายืนอยู่ที่ใต้ต้นปาล์มนะคะบัลล่มเทิมเลย ออกซิเจนทั้งนั้น กินอิ่มนอนหลับสบายจริงๆเลยเป็ดพวกนี้นะ ทำยังไงให้มีบุญของพวกเธอเนี่ย